นี่ของเขาเลย
คราวที่แล้วก็หนึ่งคันรถนะครับ
ทำไมถึงซื้อ โอ้โหทำไมซื้อเยอะจังอ่ะ
หนึ่งคันรถจริง
ขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายดี
ๆครับ
นะคะใช่
ไม่ต้องพูดเยอะเลยใช่ไหม
ไม่ใช่แค่เอาป้ายพี่ญาไปตั้ง
อืม มองกล้องอยู่ทางนู้น
อ่ากล้องอยู่ตรงนี้นะฮะ
แค่เอาป้ายพี่ญาไปวาง
อ่าฮะ
พี่เอกใช่ไหมฮะพี่เอกโอ้ตัว
ใช่ครับ
แค่เอากล้องเอ้ย
จริงเจอแล้วนะฮะพี่เอก
ครับสวัสดีครับ
แค่เอาป้ายไปวาง
อร่อยอยู่แล้วไง
เจอพี่เสซะหน่อย
อืมแล้ว
น้ำพริกพี่ญาอร่อยอยู่แล้ว
แล้วมันขายดีขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห แล้วกำไรดีไหม
ก็พอได้ค่ะ
พอนะดีแค่ไหน
เพราะว่าเอาไปเยอะ
เอาไปเยอะก็ได้เยอะ หนูเอาไปขายกระปุกแล้วใส่ขาย
กระปุกละห้าสิบค่ะ
โอ้โหกำไรไม่น้อยเลยนะเอก
อ๋อ ครับ
กระปุกละสิบห้าบาท
ยกง่ายคนละสองคนละสาม
และ แล้วอีกไม่นานเราจะมีแพ็กเกจใหม่
อืม
กระปุกละยี่สิบ
มีแพ็กเกจ 20 ด้วยเหรอ?
packaging ใหม่
อ๋อ
ไม่นานพบกับกระปุกละยี่สิบไม่นานเกินรอน่าจะหลังปีใหม่
ลูกค้าพูดอยู่ค่ะว่าอยากอยากชิม
ใช่
อ๋อ
กระปุกเล็กกว่านี้
ใช่ เดี๋ยวพี่ญาจะผลิตกระปุกละยี่สิบออกมาให้ได้จับต้องกัน พี่ญาส่งสิบห้าหนูขายยี่สิบนะ เตรียมตัวเลยหลังปีใหม่นี้นะ
ตอนนี้แฟนคลับเยอะเลยนะเขา
อ๋อ
ขายที่ไหนบอกหน่อยบอกฝากร้านหน่อย
เขาดูอยู่
อ่า อยู่หน้าวัดทุ่งค่ะ
อ้าวฝากร้าน
อยู่หน้าวัดทุ่ง
หน้าวัดทุ่งสาธิตครับ
หน้าวัดทุ่งสาธิต
สุขุมวิทร้อยหนึ่งทับหนึ่งครับ
หน้าวัดทุ่งตรงไหนเบอร์โทรเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าเก้าสองเก้าสองสี่เก้าสามนะคะ
เก้า
ขายน้ำพริกพี่ญาคนรุมนี้ประสบความสำเร็จง่ายไหม
ง่ายค่ะ
ซื้อซื้อเอาเงินมาลงทุนวันที่แล้ว เท่าไหร่
หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยแต่ไม่เกี่ยวกับกับ
ไม่ไม่เกี่ยวกับของกินเล่นนะ
อันนี้เขาน้ำพริกอย่างเดียว
เฉ เฉพาะน้ำพริกอย่างเดียวหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ไว้เฉพาะน้ำพริกอย่างเดียว
ครับ
แล้ววันนี้คาดว่าจะซื้อกี่กระปุก
วันนี้ก็มาเอาอีกห้าร้อยค่ะ
เหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
อืม อาทิตย์ละห้าร้อยกระปุก
อาทิตย์ละ 500 คือเรามาเลาะอาทิตย์ละครั้ง
ถือว่าประ
ใช่
อ่าถือว่า
ได้
ค่ะ
เป็นเป็นอาชีพที่ประสบความสำเร็จไวไหม
ไวค่ะ
อ่า บอกให้คนไหนที่ยังไม่มีอาชีพบอกเขาหน่อยสิ บอกว่ามาที่เรางานพี่ญาคนรุมเนี่ย
มาที่โรงงานพี่ญาคนรุมนะคะ มีของดีของอร่อยไปขายราคาถูก
อืม คุณภาพเป็นไง
คุณภาพดีมาก
อืม
ลูกค้ากลับมาบอกทุกคนเลยว่าอร่อยมาก
อืมเพราะเราตั้งใจทำทำออกมาให้มันดี
อืม
ใช่
อันไหนไม่ดีเรารับเคลม
อือฮึ
อ๋อ
อันไหนแตกมีปัญหาเรารับเปลี่ยน
อ
นะเรารับผิดชอบ
ืม
ถ้าลูกค้าติมาเรารับผิดชอบ
นะคะ
แล้วทุกคนก็จะขายดีนะ
ครับ
เราก็จะ
ขออนุญาต
คือคนไหนไม่มีอาชีพเนี่ยต้องมาหาใคร
มาหาพี่ญา
อืมต้องมาหาพี่ญาเลยนะพี่ญาจะให้อาชีพแบบ
ครับ
ดู
ง่ายๆ
ดูเดินตามมา
อืม
ตอนแรกมีคนหิ้วไปนะคะพี่ญา
อืม แล้วบ้านหนูอยู่ที่ไหนนะ
เลย หนูอยู่เอ่ออยู่หน้าวัดทุ่ง
อืม
อยู่หน้าแถวซีคอนนะคะ
ครับ
ซีคอนส
อ๋อคน
โซนซีคอน
แควร์
เยอะไงคนเยอะ
สแควร์นะครับ
คนเยอะนะแถวนั้นนะ
อ๋อ
ที่ร้อยหนึ่งทับหนึ่ง
ขายเป็นตลาดพอดีพี่ญา
คนคนมีกำลังซื้อเอง
ใช่ครับ
นะ มันต้องดูตลาดด้วยนะ คนไหนที่ ไปครั้งแรกแล้วขายไม่ดีพี่ญาอยากบอกว่าให้เปลี่ยนตลาด เพราะคนที่ทำแบบนี้มีเยอะนะครั้งแรกเราไปขายไม่ดีก็เปลี่ยนตลาด
ครับ
เปลี่ยนเป้าหมาย เปลี่ยนกลุ่มเป้าหมายอ่ะ
อืม
ก็คือ อ่าน้ำพริกพี่ญานี่จะอยู่ในช่วงระหว่างที่อายุสามสิบขึ้นไง
อือฮึ
ต้องไปขายที่คนที่มีอายุสามสิบขึ้นเนาะถึงจะขายดีเนาะเพราะคนก็จะรู้จักพี่ญาดีไงใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
ไปหาเป้าหมายที่ประมาณสามสิบกว่าๆเนี่ย
ส่วนมากลูกค้าจะสั่งในเพจทาน
ครับสวเยอะครับ
แล้วเขาก็งงว่าทำไมแถวนี้ยังไม่มีใครเอามาลง
อืม ใช่พี่ญา
พอเอาไปลงเขาก็
ขายดีเพจอะไรเพจหนูมีเพจไหม
ยังค่ะยังไม่ได้ตั้งเพจ
อ๋อไม่มีเพจนะ
ปกติเขาสั่งทานในเพจ
ถ้าลูกค้าแถวบ้านหนูอยากสั่งเบอร์โทร
เบอร์โทรศูนย์เก้าห้าเก้าสองเก้าสองสี่เก้าสาม
อืมขอบคุณมากไปขายดีๆนะ
ขอบคุณค่ะพี่ยา
ขายดีจัง
ครับขายดีนะครับ
มา
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยคนที่มาแค่สามวันมาที
สามวันมา
ขายดีไหม
ดีค่ะเรื่อยๆหนูไม่ขายแพงหนูเอา
หนูขาย
อะหนูเอาแบบว่า
เอาไว้
จำนวนเยอะๆเอาไว้
เอาไว้ก็ว่าสามวัน
จ้ะ
ครับ
มาทีคนเนี้ย
ครับ
เมื่อเนี่ยหนูมาเมื่อวันอะไรวันวันจันทร์เอ้ยวันวันอาทิตย์วันอาทิตย์
วันจันทร์วันวันอังคาร อาทิตย์จันทร์วันนี้วันอะไร
วันนี้วันพุธ
เอาสามวันมาทีจริงด้วย
จ้ะวันละแปดสิบเก้าสิบ
อืม
ขอยืนคู่หน่อย
กระปุกมาเที่ยวหนึ่ง
อ๋อ
นี่วันนี้มายอดเลยค่ะวันนี้
FC
หนึ่งสองสามแปะอีกรูปหนึ่ง
เจอคนเก่ง
หนึ่งสองสาม
แปะ ขอบคุณนะคะ
แล้วเอาไปแล้วขายดีไหม
ดีค่ะพี่
คนคนรู้จักไหม
จ้ะ
รู้จักเลย
น้ำพริกพี่ญาคนรุม
ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยค่ะ
ขายง่ายเป็นอาชีพที่
ขายง่าย เสริมค่ะ
เป็นอาชีพเสริมโอ้ขนาดเสริมนะเนี่ย
เพราะหนูทำงานโรงงานด้วยนี่หนูลาครึ่งวันมาเอาของเลยนะเนี่ย
อื ม อ๋
แค่อาชีพ
จ้ะ
อ
เสริมยังสามวันมาทีเลย
จ้ะวันนั้นเอาไปแปดสิบ
นี่หาไม่ยากเลยเนาะ
หืม
ฮะ
เพิ่งรู้เมื่อเช้านี่มา
อื
อืมจ้ะขอบคุณมากนะขาย
ม
ค่ะพี่จ้า
ดีๆนะไป หมูแผ่นนี้ก็เอาไปทอดเองใช่ไหม
ค่ะทอดขาย
เก่งอ่ะ ไป
มากๆครับ
มันมีมันมีน้ำพริกใหม่ๆมาเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อเช้าน้ำพริกอะไรนะป้าสาว
อันนี้
น้ำพริกไอ้นั่นอ่ะออกมาที่ปลาเกล็ดขาวสามรสน่ะยายสาวยายสาวป้านวลปลา
โอ้นี่ โรงงานใหญ่นะ
ปลาปลาสามรสเอาออกมายังปลาเกลือเออกำลังมาใหม่ มาแรงเลยตอนนี้อร่อยมาก
อ๋อ
อ่า ลูกค้าคนนั้นเอาไปด้วยนะ ไอปลาสามรสไอปลาเกล็ดขาวสามรสนี่อร่อยมากพี่ยาเพิ่งคิดสูตรมาเช้า
ครับ อ๋อ
อร่อย
นี่โกดังใหญ่จนต้องใช้วอกันแล้วครับ
เออ เดี๋ยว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 วอสิบเอ็ดตัวสิบเอ็ดจุด
เนี่ยต้องใช้วอกันแล้วครับนี่
อืมวอสิบเอ็ดจุดอะได้ยินหมดนะ แล้วก็น้ำพริกเรานี่จะผลิตใหม่ๆมาเรื่อยๆ จะไม่ซ้ำเดิม
ครับ
จะผลิตมาใหม่ๆใหม่ๆตลอดเลยนะ เนี่ยตอนนี้น่าจะตกอยู่ที่สี่สิบกว่าอย่างแล้วนะเอก
สี่สิบกว่าเมนูแล้ว
น่าจะนี่น้ำพริกอันนี้เอกยังไม่เคยเห็น
เอาที่อะไรครับ
ปลาผัดพริกสมุนไพรอันเนี้ย
อ๋อวันนี้หมูไทย
อันนี้ปลาข้าวสารเคยมีแล้วนี่ปลาข้าวสารเคยมีแล้วอันนี้อะไรหมูกระจก
ปลาข้าวสารเคยมีแล้ว หัวจกมีแล้ว
ปลาสลิดผัดพริกขิงยังไม่เคยเห็นใช่ไหมเอก
ยังไม่เคยเห็นครับปลาสลิด
ปลาสลิดผัดพริกขิงอยู่ตรงไหนวะ นี่นี่อะไรน้ำพริกปลากระตัก
ปลากระตัก
อันนี้น้ำพริกปลากระตัก
อ๋อ
อันนี้น้ำพริกอกไก่เคยกินแล้ว
โอไก่เคยแล้ว
ปลาร้านี่ไม่ต้องพูด
ปลาร้านี่ทีเด็ด
อ๋ออันนี้เผาปลาร้า
เอาปลาร้านี่คือตอนนั้นผมมาช่วงกำลังมาใหม่พอดีเลย
เผาปลาร้า อันนี้น้ำพริกเห็ดหอม
เห็ดหอม
เห็ดหอม น้ำพริกเห็ดหอมแบบแห้งกับแบบเปียก
อืมมีแบบแห้งแบบเปียกด้วย
มีสองแบบ อ่านี่น้ำพริกอันเนี้ยขายดี
อันนั้นหมึกกระต่อยล่ะ
นรกปลาหมึก
อ๋อน้องปลาหมึก
มันมาใหม่ไงเออ
อ๋อมาใหม่อีกแล้ว
มาใหม่ อันเนี้ยมาใหม่มีใหม่ตลอด น้ำพริกเรานี่จะมีใหม่ทุกอาทิตย์เลยนะ
อ๋อ
เมนูจะมีเกิดขึ้นมาใหม่เรื่อยๆไม่ซ้ำขอบอกว่าน้ำพริกเราเนี่ยจะมีไปถึงร้อยอย่างเลยนะ
ครับ ครับ อ๋อ
อันนี้น้ำพริกนรกปลาหมึกอร่อยเอก
ครับ
อร่อยอันเนี้ยอร่อยเจ๊ แล้วก็มีอะไรนะ
อืม
น้ำพริกเอ่อปลาหมึกกระตอย น่าจะมี น่าจะมี
ครับ
อันนี้นรกปลาหมึกอร่อยนู่นไงหมึกกระตอยนู่นไง
อ่าหมึกกระตอยอร่อยครับหมึกกระตอยอร่อย
อร่อย
เพราะว่าเคยเคยกินหมึกกระตอยแล้ว
อันนี้กากหมูไม่ต้องพูดถึงอันนี้มันขายดีมาก
ข้างหมูมันทีเด็ดอยู่ครับ
อันนี้ขายดีมากตัวเนี้ย เนี่ย กากหมูวันละสามสี่ร้อยโลไม่พอดูจ้าจ้าขอบคุณมาก
แกก็รวยแล้ว
จ้า
พอคนด้วยขวางนะมัน
จ้า ขนาดอยู่ห้วยขวางยังต้องมานี่เลย
ไม่พอดีแวะมาบ้านน้องอยู่คลองสามเลยแวะ
ห้วยขวางเมื่อก่อนเขาซื้ออยู่ที่ดินแดง
อ๋อ
พี่ยาขายดินแดงก็ไปซื้อดินแดงพี่ยามาคลองสามก็มาคลองสาม
เขาแวะมาเที่ยวไง
อืมเพราะว่า
ดูใน
เพราะว่าซื้อขายกันมานานเนี่ยคนเนี้ย
ดูใน TikTok ประจำเลย
เนี่ย ลูกค้าเก่าแก่เลยนะเนี้ย
อยู่ดินแดง
ตั้งแต่พี่ยายังไม่มีอะไรอ่ะ
เออใช่
เนาะ อันเนี้ยกุ้งเสียบเรามีอยู่แล้ว
ทุกอย่างเลย
อันนี้ตาแดงกุ้งแบบแห้ง
ครับ
เยอะอะ
เดี๋ยวไปขายดินแดงทุกวัน
พี่ยาไม่ได้ไปเลยแทบไม่ได้ไป
อะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไป
แต่ลูกน้องพี่ยาน่ะขายอยู่
อ๋อ
เหมือนเดิมชุดเดิมมาแหละ ไม่เปลี่ยน อันนี้น้ำพริกปลาหมึก ปลาหมึกอันนี้น้ำพริกนรกปลาหมึกก็เหมือนอันนู้นไง
โอ้ตัวเมื่อกี้ครับ
อ่า
แล้วมีหมึกกระตอย
อ่านี้น้ำพริกปลาหมึกกระตอย
อ่าหมึกกระตอยหมึกกระตอยอร่อยตัวเนี้ย
นรก นรกปลาหมึกกับปลาหมึกกระตอยนี่ไม่เหมือนกันนะ
ไม่เหมือนครับ
ไม่เหมือนจะกินไม่เหมือนกันเลยจะโดดโดดคนละแบบเลยนะ
อ๋อ
อันนี้ใช้ปลาหมึกกระตอยทำ
ครับ
ไอ้น้ำพริกนรกปลาหมึกนี่ใช้ปลาหมึกทวิตตี้ทำปลาหมึกทวิตตี้อ่ะอืม
อ๋อ อ๋อ
นี่หนังไก่ หนังไก่นี่ขายดีอยู่แล้วไม่ต้องพูดถึงอันเนี้ยขายดีอยู่แล้วหนังไก่ อันนี้นะป้าสาว น้ำพริกมาใหม่เอาออกมาหน่อยนะ ติดสติกเกอร์เสร็จอ่ะติดกระปุกก็ออกมาได้เลยกำลังติดสติกเกอร์อยู่
อ๋อ
อันนี้นรกปลา อันนี้นรกปลาร้าอู้เยอะอะ
วัดค่ะ
เยอะจนแบบโอ้โหเลือกไม่ถูก
นี่ อันนี้ปลาสลิดปลาสลิดปลาสลิดนี่ดั้งเดิมหมูกระจกนี่ดั้งเดิม
ปลาสลิด
อันนี้ไตปลาแห้งไตปลาแห้ง
ครับ
นี่นี่เห็ดหอมเห็ดหอม
เห็ดหอม
เผาเห็ดหอม อันนี้ขายดีเนี่ยตัวนี้
อืม เอาเห็ดหอม
ขายดีมากตัวเนี้ย
เอาเห็ดหอม
เยอะ
ตัวใหม่ล่าสุด
เยอะมากอ่ะ อันนี้น้ำพริกปลาแก้วผัดพริกปลาแก้ว
เอาแก้วผัดพริก
ปลาซิวแก้วอ่ะ
ครับ
อืม อันนี้ปลาแซลมอนหมูกระจกมีเท่าไหร่ก็หมดอันเนี้ย
ผัดปลาร้าผัดปลาร้านี่มีลูกค้าถามหาเลย
โอ้โหอันเนี้ยขายดีมากอันเนี้ยปลาร้านี่ไหมจดจดออเดอร์กันมาเห็นไหมเนี่ย
ครับ
LINE MAN ยังมารับบ้านเราว่ะ
อ๋อ โอ้
คือ LINE MAN บอกว่าทำเป็นอาชีพเสริมใช่
ผมผมเห็นบ่อยนะพี่วันเนี้ย ผมเห็นบ่อยนะพี่วันเนี้ยผมเห็นบ่อย
เขาเนี่ยเป็น LINE MAN แต่เขามารับออเดอร์น้ำพริกพี่ญาคนรุมไปส่งตามบ้านคนด้วยนะเออใครอยากสั่งกับเขาถ้าไปไหนๆเราไปขายด้วยเป็น LINE MAN ด้วย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
เป็นอาชีพเสริมใช่ไหมขายน้ำพริกอะ
ใช่ครับ
แล้วดีไหมเป็นอาชีพที่ดีไหม
ดีครับ
ดีมากเขาบอกดี
เพราะว่ามันขายง่าย
ขายง่ายนี่มีคนรู้จักพี่ญาไหม
มีครับมีครับ
มีแล้วขายง่ายใช่ไหมแล้วเขาสั่งยังไงวิธีสั่งอะ
ก็ไปตามตามร้านป้าย.